Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals
ทุกคนตอนนี้นะคะ ท้องเมียใหญ่มากมันสามารถวางถ้วยซอสบนท้องได้
and it's just begun.
กิน
As she puts her hand in
นี่ดู ท้องก็สามารถเป็นโต๊ะได้
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ เอฟ ซี พาน้องเมย์มา
กินเค
กินเคฟ
เอฟซี
ซีข้างนอกนะฮะพอดีออกมาซื้อของนะ เอฟ ซี ก็เลยพาเข้ามาแวะ คือหลายคนอาจจะไม่เห็นน้องเมย์นะฮะน้องไม่เห็นน้องเมย์เท่าไหร่ช่วงนี้ คือตอนเช้าเนี่ยก็จะทานข้าวที่บ้าน ก็จะมี
ใช่
เอฟ ซี บางคนแบบว่าน้องเมย์
เป็นห่วง
เป็นห่วงอยู่แบบว่าอาหารเคยอยู่แบบกินภาคกลางแล้วมากินอีสานอะไรเงี้ยกินได้ไหมกลัวเออกลัวแบบว่าได้กินแบบเป็นยังไงบ้างการกินอย่างเงี้ย
กลัวไม่อิ่มเหรอ อืม
คือตอนเช้าเนี่ยเมย์เขาจะกินกับที่บ้านนะฮะแล้วก็แต่ว่าในช่วงระหว่างวันเนี่ยคือก็จะฟรีสไตล์
ใช่ ใช่ค่ะ
แทบจะทั้งครอบครัวแม่ก็ฟรีสไตล์
<laughs> แม่อยากกินอะไรแม่ก็กิน
ใช่
พี่เหน่งกินอะไรก็กิน
ใช่
บางวันพี่เหน่งไม่อยากกินข้าวพี่เหน่งก็สั่งชานมไข่มุกมากิน
ใช่บางทีแม่ไม่กินอะไรเลยแล้วก็ไม่กินอะไรเลยเหมือนตามแม่ <laughs> ต่างคนก็คือ
แต่ว่าแต่ว่าเมย์อ่ะไม่จะไม่ได้มี feel ว่าไม่ได้กินระหว่างวันนะคะ
อืม
คือส่วนมากอ่ะจะเป็นการสั่งไลน์แมนมาที่บ้าน
อืม
จะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าบางทีก็ขี้เกียจออกข้างนอกนะคะ
อืม
แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ออกหลายวันและออกมาข้างนอกก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็จะมาแวะ เค เอฟ ซี นะ
เพื่อไม่ให้เป็นภาระของแม่ที่จะต้องทำอาหารทั้งวันนะฮะแม่เขาจะทำรอบเดียวตอนเช้าส่วนตอนเที่ยงก็แล้วแต่เลยแต่ละคนไปทำธุรกิจกิจการของตัวเองทำนู่นทำกิจกรรมของตัวเองเหมือนพ่อบางทีก็ไม่กลับมาบ้านฉะนั้นก็เลยฟรีสไตล์ของแต่ละคน
ใช่ ใช่ บางทีเจอพ่ออีกทีตอนค่ำเลยนะคะ
เย็นๆเลยก็มากินรอบด้วยกันอีกรอบนึง
ใช่
ทีนี้เนี่ย อ่ามี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า อยากให้น้องเมย์เนี่ยอัปเดตให้ฟังหน่อยว่า
ตอนนี้น้องแฝดแล้วเหรอ
อ่าน้องแฝดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่
ดิ้นดีแล้วเมย์อย่าเมย์ยืน
ดิ้นดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เหน่งอย่าเมย์ยืนตรงนี้ก็ได้
นี่ นี่
นี่นะคะท้อง เมื่อกี้แหละที่ที่เมย์เมย์โชว์ให้ดูก็คือ
นี่ฮะ มา
สาสามารถวางวางถ้วยซอส
นี่ โตแล้ว
สามารถวางถ้วยซอสได้ข้างบนท้อง
<laughs>
นี่ ด้านข้าง
อืม เอาเรื่องน้องดิ้นก่อนเนาะ ก่อนสิเมื่อคืนนี่แหละ เมย์บอกว่าพี่เน่งพี่เน่ง มาจับมาจับดู น้อง เนี่ยมาจับดูน้อง น้องเหมือนเขาจะดิ้นนะ
คือเมย์จะรู้จังหวะที่เขา จะเริ่มรู้แล้วนะคะว่าจังหวะไหนที่เขาจะดิ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแล้วเมื่อวานเนี่ยคือระหว่างที่เมย์ตัดคลิปช่วงค่ำๆนะคะหลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว คือช่วงหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนี่ยสัก
อืม
ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงเขาจะเริ่มดิ้น
มันเป็นจังหวะ
ดิ้นกันเนาะทีนี้เมื่อวานอ่ะมันมีจังหวะที่
อืม
เหมือนเขาจะดิ้นแรงเมย์ก็เลยเรียกพี่เหน่งว่าพี่เหน่ง เอามือมาไว้อย่างนี้สิ
อืมทำนี้
เนี่ยเอามือมาไว้อย่างนี้ตรงท้อง
นี้ นี้
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ อ่ะเป็นยังไงสักพัก
แล้วก็เขาดีดเขาเตะผมเลยอ่ะ เออ
น่าจะแรงสุดเท่าที่พี่พี่เคยแบบว่าเจอใช่ปะ
แรงแรงมากแรงมาก เหมือนกับว่าเมย์เขากำลังตัดคลิปอยู่ ตัดคลิปอยู่แล้วเขาได้ยินเสียง
เป็นเสียงพ่อเขาเนี่ยแหละ
เป็นเสียงผมนี่แหละ ปุ๊บน้องเขาก็เตะเลยปึ้งปึ้งปึ้งผมอุ้ยครั้งแรกเลยนะตั้งแต่น้องตั้งแต่ตั้งครรภ์มาเนี่ยเจ็ดเดือน
กี่ครั้งกี่ครั้งเขาถีบกี่ครั้ง
เคยครั้งหนึ่งนานแล้วตอนนั้นคือฟุกมาก
ฟุกที่เขาแบบตึ้งมาทีนึงเนาะ
ซึ่งพอดีแต่ว่ายังไม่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 ชัดเจนเท่าไหร่แต่มาเมื่อคืนนี่แหละ คือเมย์เขาตัดคลิปอยู่เขาก็วางวางวางไว้อย่างนี้อ่ะเมย์วางอย่างนี้
เมย์ตัดคลิปประมาณนี้ระดับประมาณนี้แต่ว่าเสียงอะ
นี้ ปึ๊บ แล้วเสียงก็จะลงมาข้างล่าง
น่าน่าจะเข้าไปข้างในพุง
อืม น้องเขาเตะปึ้งปึ้งผมว่า
กี่ครั้งกี่ครั้งอ่ะ
เฮ้ย สองสามครั้ง
เออแล้วแบบแรงขนาดไหน
แรงแรงมาก
แรงขนาดไหนแบบว่า
แรงแบบนี้เลย อย่างนี้เลย
เอามือมาอย่างนี้เลยเหรออืม
ใช่อย่างนี้เลย แล้วทีเนี้ยเมย์เขาก็ตัดเสร็จมันมีช่วงท่อนที่เสียงหยุด
ใช่เสียงหยุดเขาก็หยุด
น้องเขาก็หยุดไป พอเมย์ตัดคลิปอีกรอบหนึ่งมีเสียงผมปุ๊บ
เขาก็ดิ้นอีก
น้องเขาก็เริ่มเขาก็ดิ้นอีกรอบหนึ่ง
สงสัยจะจำเสียงพ่อได้มั้ง
เออ จนเมื่อคืนเนี่ยพี่เอาไปฝันนะ
พี่เอาไปฝันเลยเหรอฝันว่าอะไร
อืม ฝันว่าผมจับตรงข้างล่างท้องข้างล่างเนี่ย แล้วเท้าเขาเนี่ยออกมาจากท้องเลยนะ พี่พี่โหบอกอ้าวตกใจ
<laughs>
ท้องจะเป็นอะไรไหมเนี่ยตกใจมากเลย ก็ก็ก็คิดอยู่ว่าโอ้แรงมากเลยอะเหมือนในทีวี อืม
จะเป็นครั้งแรกที่พี่เหน่งเขารู้สึกว่าลูกอะถีบที่มือเขาแรงแต่เป็นครั้งแรกพี่เหน่งเขาก็เลยตื่นเต้น
แรงมาก แรงแรงมากแรงมากผมตกผมตื่นเต้นมากเลยอะเหมือนแบบ
แต่เมย์จะเริ่มรู้สึกมาก่อนหน้านี้หลายวันแล้วว่าเขาดิ้นแรงโดยเฉพาะ
อืม
บางทีเขาก็ดิ้นโดนกระเพาะปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็จะก็จะปวดท้องบ่อยใช่ไหม
อยากจะอยากจะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะอันนี้ก็เรื่องอัปเดตเรื่องอ่า ท้องน้องน้องแฝดนะฮะ
น้อง เป็นยังไงบ้างแล้วดิ้น
ดิ้นไหม
ดิ้นแรงก็คือคุณพ่อเขาได้รับรู้ความรู้สึก ความแรงของลูกดิ้นนะคะเมื่อวานพอดีเลยนะ
เขาบอกว่าในหนึ่งวันเนี่ยเด็กควรจะดิ้นอยู่สิบครั้งใช่ไหม
คุณหมอบอกว่า ให้สังเกตมื้ออาหารนะคะทุกมื้อหลังอาหาร อย่างน้อยสามครั้งแต่ละคน
อืม
จริงๆหมอก็บอกว่าถ้าลูกแฝดก็จะยากหน่อยเนาะ แต่ว่าเมย์ก็พยายามจำตำแหน่งที่คุณหมอซาวให้เขาก่อนนะคะว่าน้อง ผู้ชายอยู่ตรงไหนผู้หญิงอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็พยายาม
อืม
จะจับจุดซาวเอาไว้ว่าตำแหน่งไหนน่าจะใกล้ผู้หญิงสุดหรือผู้ชายสุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็เท่าที่ดูก็คือรู้สึกว่า
เกินสิบครั้ง
ก็เกินตะเกินที่หมอบอกว่าสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ต่อมื้อนะ
อืม
อืมแต่ทั้งวันก็จะประมาณสิบครั้งแต่ก็เกินอยู่ค่ะ
ฉะนั้น เอฟ ซี ก็หายห่วงได้นะฮะ ใครที่เป็นห่วงน้องเมย์ว่าน้องเขาดิ้นไหมเกินสิบครั้งอะไรเงี้ยเกินเกินฮะ
ค่ะ ช่วงนี้เกินอยู่อีก
เกิน มา
อ๋อจะเล่าเรื่องนึงก่อนคือมี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะส่งของขวัญมาให้
อืม
ของขวัญชิ้นเนี้ยเนี่ยมูลค่าต้องบอกมูลค่าก่อน <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รู้สึก เซอร์ไพรส์มากนะคะเป็นกล่องของขวัญเนี่ยที่ส่งมาให้บำรุงเมย์นะคะกับลูกแฝดก็คือ
อืม
ประมาณ หกพัน บาทนะเกือบหกพันกล่องนึงใช่
โอ้หกพันเลยเหรอ
ในในนั้นนะคะก็จะมี นมแพะ
อือฮึ
ที่เป็นกระป๋อง พอดีว่าผู้ใหญ่ท่านเนี้ยไปดูคลิปที่เอ่อทีมงานของครูก้อยมาสัมภาษณ์เนาะ
อืม
เราได้ยินว่าเมย์เนี่ยกินนมแพะด้วย ก็เลย เข้าไปในไลน์ครูก้อยเองเลยนะคะ เพื่อที่จะสั่ง นมแพะเป็นลังอะมาให้ ส่งมาให้รู้สึกจะสามลังเนาะ
นมแพ้สามลังโอ้โห
แต่ยังไม่ถึงเนาะแล้วก็ ครีมทาหน้าสำหรับคนท้องด้วยนะคะ <laughs> คือเป็นครีมทาหน้าที่ปกติเมย์อ่ะบอกเลยว่าตั้งแต่ท้องอ่ะเมย์ไม่ใช้ครีมทาหน้าเลยนะ
อืม
ที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่มีสิวที่ เอฟ ซี แบบเห็นหน้าใสอะค่ะน่าจะเกิดจากฮอร์โมนลูกที่ช่วยเอาไว้
อาจจะสมดุลพอดีชายกับหญิงสมดุลพอดี
แต่ว่าท้องเนี้ยคือหน้าใสเลย ตั้งแต่แบบพอรู้ว่าท้องนะ เมย์ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากฮอร์โมนเด็กๆนะคะ เพราะว่าเมย์เนี่ยไม่ได้ใช้เลย แล้วก็สบู่ที่เมย์ใช้อ่ะ เมย์ใช้แค่จอร์นสันแอนด์จอร์นสันนะของเด็กอ่ะคือเมย์จะพยายามไม่แตะอะไรที่มันเป็นเคมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็ไปซื้อครีมที่ปลอดภัยสำหรับคนท้อง ยี่สิบ ชนิดอะไรสักอย่างนะคะเมย์จำไม่ได้
อืม
อ่า ซื้อให้อีกห้ากระปุก
ห้ากระปุก
กระปุกละพันสองเลยนะ
ใช้ ห้ากระปุกกระปุกละพันสอง
เออ แต่ว่าพอดีห้ากระปุกเนี่ย
เขาเป็นโปร
เขามีเป็นโปรโมชั่น แต่ถ้าซื้อเดี่ยวอะกระปุกละพันสอง
เป็นเป็นแพ็กเกจ อ๋อ
ก็คือเป็นครีมที่ปลอดภัยสำหรับคนท้อง เอ่อ ด้วยอะไรเงี้ย ก็คือปลอดภัยมากก็เลยว่า เดี๋ยวให้แม่ใช้ด้วย
ให้แม่ลองมารีวิวด้วย
เดี๋ยวให้แม่กับพ่อใช้ด้วย
ของคุณเจมส์เลืองศักดิ์นะฮะที่ที่ที่สั่งมา
ใช่
ก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะที่
ที่ส่งครีมมาให้
ครีมทาหน้าสำหรับคนท้องแล้วก็นมแพะคัดเกรดมาบำรุงน้องแฝดแล้วก็แม่ด้วยนะคะ
อืมโอเค
เดี๋ยวถ้าของถึงแล้วเดี๋ยวเมย์จะเปิดให้ดูนะ
รีวิวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็จะใช้ด้วยพี่หนิงก็ผมก็จะใช้ด้วย
<laughs>
ให้ขาวไปเลย
ไม่ขาว มันไม่ได้ให้ช่วยขาว
อ๋อเหรอ
<chuckles>